หมุนนิดหนึ่งสิ เพิ่งได้รับของเมื่อสักครู่นี้นะคะ อืม อันนี้คาดว่าแจ้งว่า ขั้วไฟไม่ติดนะคะ มียัดอะไรมาไหม พี่บอกว่าให้ยัดทิชชู่มานิดหนึ่ง
อืมไม่รู้อันนี้หรือเปล่า เห็นมีเศษอะไรอยู่
อืม อันนี้เหมือนมีเศษอะไรอยู่ข้างในนะคะ อ่ะ กระดาษเหรอ ไม่เป็นไร แกะออกก่อนฟรี
น่าจะมาไปแล้วมั้ง
มาร์กไว้เหรอ ใช่ไหม
น่าจะใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟรี เธอ เธอเอาอันนี้ออกก่อน พี่ดูหน่อย
ฟิวใช่ไหม
อืม เอาฟิวออกหน่อย มีฟิวข้างในไหม
มี
โอเคใส่เข้าไปเลยจ้ะ
ไม่ได้ขาด
เมื่อกี้ช่องไหนเธอจำได้ไหม ฟรีไม่แน่นนั่นน่ะ ใส่ให้มันตรง อืม อันนี้ช่องที่เขาใส่มาเหรอ
ใช่
อันนี้ช่องที่สองนะคะ ติดปกตินะคะ ฝาหลอดจะมีกระพริบหน่อยนะคะ เพราะว่ายังเสียบปลั๊กไว้นะคะ นะคะ หลอดมันเป็นหลอดธรรมดา ไฟก็ยังจะค้างอยู่ที่หลอด ใช่แค่นี้ไม่เกี่ยวกับหลอดนะคะ ติดทั้งสี่ขั้วเลยนะคะ ไม่งั้นเธอเอา เอาใส่ทั้งสี่ขั้วให้ ให้ดูหน่อยฟรี ใส่ทั้งสี่หลอดเลย เสียบสี่หลอด ตรงนี้เรามีอีกสามหลอด อันนี้เป็น เป็นช่องที่เขาใส่ไอ้เม็ดเม็ดนั้นเข้ามาใช่ไหม
ใช่
นี่ค่ะ เป็นเม็ดเม็ดนี้ที่ลูกค้าใส่เข้ามา ที่ช่องนี้นะคะ แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ลองช่องแรกเลยติดปกตินะคะ เนี่ย เป็นอันนี้ที่ใส่เข้ามา อันนี้วิดีโอเต็มๆเลยนะคะ ไม่ได้พอสนะ ติดทั้งสี่ขั้วนะคะ ปิดเปิดฟรี ค้างไว้นิดนึงจ้ะ อ่ะ ปิดเปิดอีกรอบหนึ่งฟรี ติดทั้งสี่หลอดนะคะ โอเค